สวัสดีค่ะทุกคนยัยสองเองนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดร้านใหม่สุดเวอร์ใน map 99คืนในป่า ร้านนี้คือร้านเวทมนต์ของยายสองเอง ที่นี่เรามีน้ำยาทุกรูปแบบเลยนะคะทั้งน้ำยาบัฟสุดเทพ น้ำยาแกล้งเพื่อน พร้อมไหมคะ วันนี้เราจะมาเปิดร้านปรุงยาและทดสอบสูตรใหม่กันเลยค่ะ ไปดูเลยว่าปั่นแค่ไหนจะบึ้มหรือไม่บึ้ม เริ่มเลย กราบสวัสดีนะคะเกียรติผู้มีแก่แขกผู้มีเกียรติทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะเยสองไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับคอนเทนต์สุดแสนพิเศษด้วย วันนี้นะคะเราจะทำฐานร้านเวทมนต์ใน map 99 คืนในป่ากัน อย่างที่คนรู้อยู่แล้วว่าร้านเวทมนต์ของเยสองคือจะมาเป็นแบบการสร้างแบบโบโบเบเอามา 3-4 ชั้น 4 บล็อกจบปึ้งเล่นไม่เกิน 99 วันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเราเนี่ยสร้างจริงขยันจริง ตกแต่งจริงทำให้คอนเซปต์ของเราเป็นจริงๆ ฉันไม่เม็ดนะคะ บอกก่อนไม่เม็ดดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูได้เลยว่านี้จะสวยจึ้งแค่ไหนนะคะ Oh my god ฉันเข้ามาใน map นี้แล้วนี่เองสินะคะตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะเราเป็นแม่มดฝึกหัดซะด้วย วันนี้เราจะอยากมาสร้างร้านเวทมนต์ของเรา เพราะเราเนี่ยเป็นคนที่หัวการค้านะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้างร้านเวทมนต์กันฉ่ำแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะฮัลโหลเด็กหัวโปกสวัสดีจ้ะ
คุณหรือเปล่าครับหัวโปกอ่ะ
อันนี้คือพื้นที่ตรงนี้สามารถทำเป็นร้านเวทมนต์ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ก็ดูพื้นที่ดีๆหน่อยครับ
แล้วแกเป็นใครเนี่ยแกเป็นมักเกิลหรอหรือว่าแกเป็นอะไรแกเป็น ยาจกหรือเปล่าคะ
แปลว่าอะไรครับมัดก็
ก็นี่ไงมักเกิลอ่ะมันเหมือนไอเนี่ยอะไรอ่ะ อ้าวแกเป็นคลาสอะไรเนี่ยทำไมแกมีอันนี้ด้วยอ่ะ
ก็ผมเป็นเชฟนะครับผมเพิ่งย้ายมาที่นี่ครับ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวฉันขอไปตัดไม้แล้วกันนะจะได้แบบว่าเอาของมาใส่จะได้ทำร้านของเราแบบสวยงามอลังการกันทุกคนนี่เราปลุกเลยแล้วกันนะเธอเราปลุกเสกไฟเลยแล้วกันเวอร์ทำไมแบบที่มันดูช่างหน้ามืดหม่นจังเลยฉันแอบกลัวเล็กน้อยถึงปานกลางโอ้ my god เธอทำเลของเราก็โอเคอยู่นะเนี่ยทำเลโอเคเท่ากับมากเลยอะแก โอ้ my god นี่แหละนะทุกคนเราเจอแล้วค่ะที่ที่เราจะมานั่งทำพิธีกรรมกันฉันเรียนจบจากคณะเวทมนต์สาขาสัตวแพทยศาสตร์คือฉันเนี่ยจะเป็นแบบเน้นแบบว่าสื่อสารกับสัตว์ได้นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเรียกวิญญาณ fairy ได้ง่ายด้วยเพราะเราเรียนต่อโทมาโท fairy นะคะเป็นการเรียนกับสื่อสารกับพวกนางฟ้า วันนี้เราจะไปหานางฟ้าด้วยนะทุกคน ไปขอเก็บไม้ไปให้เพื่อนก่อนนิดนึงนะตัวเอง ขอสร้าง map นิดนึงได้ไหมโอเคอ่ะ เดี๋ยวค่อยย้ายแล้วกันอุ้ยเธอทำไมหม้อนี้มันดู ช่างหน้าแบบฉงนใจจังเลยอะเธอเข้าใจใช่ปะคือฉันรู้สึกได้ถึงประสาทสัมผัสของฉันมันสื่อถึงได้อะ
Escucha las palabras de las brujas. Los Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta.
ใช่แล้วเธอ fairy อยู่แถวนี้ทุกคนเราต้องไปหา fairy กันนะไปกันเถอะไปหา fairy กันเถอะมันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยอ่ะ ฮะ เสียงอะไรนั่นคือเสียงอะไรกันอ๋อเสียงตดฉันเองแหละขอโทษนะทุกคนขอเก็บดอกไม้ไปด้วยแล้วกันนะคือ fairy เนี่ยเขาชอบดอกไม้มากนะเธอเราสามารถเอาดอกไม้ไปให้ fairy ได้แน่ๆเลยแหละเฮ้ยนี่ไงดอกไม้เต็มเลยมาเดี๋ยวสองเป็นคนซื้อเมล็ดเองนะทุกคนโอ๊ยโอ๊ยอย่าทำอะไรฉันเลยจะเอาใช่ไหม พลังเวทมนต์ของฉันหายไปพลังเวทมนต์ของฉันหายไปแล้วฉันต้องไปทำ เอากลับคืนมา Oh my gosh พลังเวทมนต์ฉันหายไปแล้วทุกคนเราต้องหาทางเอากลับมาให้ได้เฮ้ยแกถ่านหินอย่าเพิ่งทิ้งนะถ่านหินนะเราต้องเก็บไว้นะถ่านหินนะถ่านหินห้ามใช้นะเพราะว่าเราต้องเก็บเผื่อไว้ตอนใช้นี่ไงมันจะมีสูตรดึงของร้านเวทมนต์อยู่ทุกคนขอดูก่อนนะ นี่มันคือหนังสือที่คุณพ่อฉันเคยบอกไว้ที่ตำรานี่นาเนี่ยอันนี้จะเป็นวัตถุดิบที่เราสามารถหาได้ในแมปนะคะก็จะมี
เป็นเนื้อน่องเท้ากระต่ายเป็นถ่านหิน แล้วก็เป็นปลาแมคเคอเรลนะคะ เป็นสเต็ก แล้วก็เป็นเบอร์รี่องุ่นเลย
สูตรแรกเป็นต้น mandrake นะคะ mandrake เนี่ยเท่าที่คุณพ่อคุณแม่ฉันศึกษามาแล้วก็เจ้า mandrake เนี่ยมันจะอยู่บริเวณแบบว่าใกล้ๆกับบ้านของ Trick or Treat ยังไงล่ะบ้านที่เราไปเคาะประตูน่ะไปขโมยของนะเธอคือแต่ว่าวันนี้วันที่ 3 แล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราจะต้องไปเอาเท้ากระต่ายเนี่ยมาแลกก่อนนะเธอเพราะว่าเราต้องการอัปเกรดกระเป๋าเราให้มันใหญ่ขึ้นไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะช่วยเพื่อนฟาร์มไม่ได้มาแล้วค่ะ1แมตช์คุณลุงคะอึ๊บฉันขอบคุณมากเลยนะคะที่ฉันได้ถุงนี้มาแล้ว15ใบถามว่าเยอะไหม ก็ไม่เยอะมากแต่ว่ายังดีกว่าไม่มีอะไรจะไปเอาไปฟาร์มเนาะโอเคฉันเก็บดอกไม้ฉ่ำๆก่อนเลยทุกคนดอกไม้เราฉ่ำมากตอนนี้ไหนดูซิคุณน้าอยู่ไหนแล้วนี่ฮะนั่นไงวิญญาณ fairy ฉันอยู่ตรงนั้นเธอติวิญญาณเรามาสื่อถึงกันได้เราไปกันเถอะทุกคน fairy จ๋าพอดีว่าฉันมีของจะมาซื้อน่ะนี่ฉันขอซื้อของหน่อยได้ไหมเอ้ยฉันมีดอกไม้จะมาให้อ๋ออี fairy มันอยากกินดอกไม้ไงเธอวิเนี่ยต้น mandrake ซื้อเลยว้าวขอบคุณมากเลยนะคะแต่ว่าคือฉันอยากรู้นะคะว่าฉันจะแก้ปัญหายังไงดีคือฉันเวทมนต์หายไปแล้วอะอะไรนะคือฉันต้องเอาน้ำยาอมฤตมาแล้วก็อ๋อคือให้ปาใส่ตัวเองอย่างนี้เหรอโอเคได้ฉันจะจดจำเอาไว้นะคะแต่ว่าฉันขอขโมยดอกไม้คุณหน่อยได้ไหมอะ ขโมยแม่งเลยแล้วกันนะทุกคนขอบคุณนะคะคำซาไปก่อน1แมตช์นะคะถึงมันจะอาจจะด่าเราก็ตามถ้าเราเปิดกล่องก็น่าจะดีอยู่นะเธอเพราะว่าเราน่าจะได้เทียนมาด้วยเพราะเราเป็นคลาส trick or treat ยังไงล่ะอาจจะได้เทียนมาด้วยนะจะได้ฟาร์ม candy ได้ทุกคนอึ๊บ วิธีกล่องเมล็ดพันธุ์โอเคเราเอาเนื้อกลับบ้านด้วยบางส่วนวันนี้ฐานเราจะไม่ใหญ่มากนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยจะเน้นเป็นร้านเนาะของเรามันจะเป็นร้านเวทมนต์เป็นร้านเวทมนต์แบบเล็กๆนะคะไม่ใหญ่มากแต่ก็พอประมาณแหละอาจจะไม่ได้แบบอุ้ยลำบากลำบนกระสดกระสนกระเสือกกระสนอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะคะเอามาทุกคนพร้อมกันเวอร์ โอเคเดี๋ยวเรารีบไปหาบ้านเวทมนต์กันเถอะนั่นไงฉันเจอบ้านเวทมนต์1อันแล้วตรงนั้นเรารีบไปกันเถอะทุกคนค่ะมาเลยผ่านอะไรเก็บอันนั้นเธออุ้ยมืดแล้วอะทางนี้อ้าวมันอยู่ไหนวะนี่ยังไงล่ะคะบ้านแห่งนี้เหมือนจะมีคนตุยมาก่อนนี่ไงต้น mandrake ที่เราต้องการเธอฉันได้มาแล้วน้องอาจจะดูเล็กๆแต่ว่าถ้าเราดึงน้องขึ้นมาน้องจะมีรากแบบอย่างนี้สีส้มๆด้วยนะเก๋ๆเก็บมาเลยจะบ้าหรือยังไงมีแค่ต้นเดียวเองเนี่ยนะมันเป็นไปได้หรออยู่ไหนวะต้น mandrake มันต้องมีเพิ่มอีกสินั่นไงหลังบ้านฉันเจอแล้วหลังบ้าน Oh my god ฮึบอ้าว Help me please โอ้เกือบตายแล้วเชียวไหนวะต้นเบนเดรกคุณขอเฮ้ยฟักทองอันนี้มันน่ากินจังเลยอ่ะขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะ กินเลยละกันเธอโอ้โหเราขโมยของเขาไม่พอยังมาแอบกินฟักทองเขาอีกฉันเจออีกต้นนึงแล้วนี่ไงเธอเก็บเลยโอเคเราได้มาแค่2อันเองเหรอมันมีแค่2อันใช่ไหมเธอดูซิโอเคเราได้แล้วเราได้วัตถุดิบในการไปใช้ในการอันนี้แล้วเธอถ้าใครเจอวัตถุดิบอะไรต่างๆก็อย่าลืมนะคะเอามาให้เยสองด้วยนะโอเคอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เรามีต้นเมนเดรกมาแล้ว2อันตอนนี้พร้อมกันค่ะเราต้องการเท้ากระต่าย1แล้วก็เนื้อน่อง3เลยเหรอหาเท้ากระต่ายก่อน1 2 3โอเคโอเควัตถุดิบพร้อมเตรียมพร้อมก่อนเลยเริ่มกันเลยค่ะทุกคนมาอวยพรกันก่อน
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche, los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta.
โอเคฉันพร้อมละเริ่มเลยค่ะเท้ากระต่าย เนื้อน่อง3กลิ่นกำลังดีเลยแล้วก็ต้นเมนเดรก1 Oh my gosh มาแล้วค่ะเฮ้ยแล้วเราได้นี้ด้วยอ่ะ potion นี่ไงเราได้ potion อันที่1มาแล้วลดมากเลยทุกคนแต่เรายังไม่เก็บนะเราเก็บไว้ก่อนลูกอมตรงนี้เดี๋ยวมันจะเข้าตัวเองนะทุกคนถ้าใครที่แบบลืมเก็บลูกอมเงี้ยก็คือรู้เรื่องเราสามารถที่จะแบบว่าเดินหนีได้เลยนะไม่ต้องมานั่งเก็บก็ได้เสียเวลาโอ้แล้วสูตรต่อไปเขาบอกว่าต้องใช้อะไรบ้างเนี่ยองุ่นเมล็ดหยาดน้ำค้างแล้วก็ปลาแมคเคอเรล2อันแต่ว่าที่ฉันเห็นตอนนี้เนี่ยก็คือนี่ไงล่ะแกที่ฉันซื้อมาเมื่อกี้เห็นปะนี่ไง drip leaves ปังมากทุกคนมาเลยเพื่อนเก็บมาให้แล้วเวอร์มากเหลือปลาเนาะเหลือปลาเดี๋ยวไปเอาปลามาก่อนขอทำทีละสูตรให้ครบแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเล่นอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยเบ็ดตกปลามันอยู่ไหนวะมันต้องหาจากไหนวะมันต้องแลกกับพ่อค้าเธอหรือไม่มันก็ต้องไปหาบ้านที่มันมีนี่ฉันเจออีกต้นไม้ต้นนึงแล้วนี่ต้นไม้นี้ชื่อว่า Stairweed นะแต่เราไม่มีไฟฉายอะไปหาไฟฉายก่อนได้ปะหาไฟฉายแป๊บนึง
A few moments later.
ลุงลายไปปะเฮ้ยมีคนสิ้นชีพฉันเองฉันหยิบได้เธอเพื่อนเราจะไม่รอดแล้วเว้ยโอ้ my god เฮ้ยมาปลาอัลฟามาเหรอฉันไม่ยอมแพ้ ฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่รอฝึกหัดนะเว้ยเวทมนต์ฉันก็ไม่มี ช่วยหน่อยสิช่วยหน่อยสิช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้มาช่วยเก็บช่วยเก็บลายมากเลยอะทุกคนไม่ไหวนะคะไปเฮ้ยเราเจอเสื้อเกราะอะมาใส่เกราะหน่อยเว้ยนี่เฮ้ยขอบคุณค่ะได้หอมมาแล้วเดี๋ยวนะนายมีน้ำใจจังเลยอะหยุดนี้เลยนะนายเป็นอะไรอะเป็นพ่อมดเหรอทำไมนายใส่หมวกแปลกๆล่ะพ่อมดฝึกหัดครับอ๋อ งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันไหมกาเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะเย้ ว่าแต่ว่าดูไปดูมาก็หล่อดีเหมือนกันนะ <laughs> รอเล่นนะเธอเรามาเรียนนะยะไม่ได้มาหาแฟนเด็กๆตามไปด้วยนะลูกนะหนูอย่าเพิ่งถ้าหนูมากำลังอยู่ในวัยเรียนหนูอย่าเพิ่งเป็นเหมือนพี่นะอย่างเงี้ยคือตัวอย่างที่ไม่ดีนะลูกนะจำไว้เฮ้ยเราเจอถ่านหินเวอร์มาแล้วพ่อค้าจ๋าวอยมีของเต็มเลยอ้าวเราได้แค่เนี้ยทุกคนเฮ้ยขายแพงเก่งกำไรไปเปล่าวะขายเก่งกำไรเกินป้าเจ๊เอาฉ่ำเลยนะโอเคตอนนี้เรายังเหลือปลาแมคเคอเรลอยู่ Oh my ตัวอะไรอ่ะ มันมาแล้วเธอมันจะมาบุกลานเวทมนต์ของเราแน่ๆเลยว่ะทุกคนวันนี้เราซวยแน่เลยอ่ะเออเดี๋ยวนะนั่นมัน แกเป็นโจรหรือไงยะไปทำอะไรอยู่ข้างนอกดึกดื่นมาตรงนี้สิแกเป็นใครเนี่ยเธอเป็นพ่อมดเหรอ เธอเป็นพ่อมดโอเคเธอมีวิชาอะไรบ้างล่ะ วิชาเธอมีวิชานี้เหรอฉันไม่เอานะวิชานี้มันเป็นวิชาปืนอ๋อที่แกไม่ยิงฉันเนี่ยเพราะว่าฉันน่ารักสิ <laughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปตกปลาตกปลาตกปลาเลยตกปลาเลยตกปลาเลยเอาเบ็ดมาเอาเบ็ดมาให้สองก็ได้เอาเบ็ดมาให้สองก็ได้โคตรจะหาวัตถุดิบอาหารนะเอางี้ดีกว่าตอนนี้มีเบอร์รี่ลงไปแล้ว1อันสินะขอตกปลาก่อน ไม่ได้การแล้วแกเราต้องไปหาแหล่งตกปลาสูตรนี้จะต้องใช้ปลาที่มาจากบ่อนี้เท่านั้นค่ะเธอมันไม่ใช่กุ้งแล้วนะมันกลายเป็นแมคคาเรลแล้วนะตอนแรกมันเป็นกุ้งอยู่เจ๊อุ๊ยอุ๊ยโอ๊ยบ้าสมัด ไปเธอเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันมาค่ะสูตรนี้พร้อมแล้วนะมีปลาแมคคาเรล2ฮึบ ฮึบ แล้วก็
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta.
โอเค มนต์นี้ต้องได้ผลแน่ๆฮึบ อ้าว ขอขาดเบอร์รี่อันหนึ่ง <laughs> นี่นายทำไมนายไม่เอาเบอร์รี่มาให้ฉันล่ะ
จะไม่รู้น่ะ
ฉันเจอแล้วเบอร์รี่อยู่ตรงนี้ฉันนึกว่ามันกดฉันนึกว่ามันไอ้นี่ไปแล้วฉันนึกว่ามันลงไปแล้วโถ่ไอ้ผู้ชายพวกเนี้ยใช้ไม่ได้เรื่องหรอกนะฉันเอง ว้าวได้ขวดมาอันนึงแล้วเจ๊สวยงามมากเลยอ่ะโอเคเราทำขวดได้แล้วเธอเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ไอ้พวกแบบว่าลัทธิมาซื้อไงเก๋ปะล่ะต่อไปคืออะไรอ่ะ อุ้ยเป็นผลเจ้า stairweed นี่นะโอเค stairweed มาค่ะ1 match แล้วก็เป็นถ่านหินเหรอถ่านหินกับเนื้อน่องโอเคเราไปเอาอาวุธก่อนไม่ใช่ไปเอาอันนี้ก่อนเนื้อน่อง2โอเคมาทุกคนพร้อมแล้วสูตรนี้นะคะจะออกรสชาติออกเค็มๆหน่อยนะทุกคนจะเค็มๆนิดนึงนะคะพร้อมกันไปเลยค่ะผลเจ้า stairweed ใส่ลงไปนะคะถ่านหินใส่ลงไปแล้วก็เนื้อน่องอีก2จ้ะ มาเลยค่ะปรุงยาค่ะ ฮึบ แล้วมันอะไรมันยังไม่มาวะ stairweed อ๋อ stairweed ใช้2อันเหรอตายละ ว้าว ฉ่ำมากนะคะทุกคนกลางวันทุกคนสามารถทำยาได้เยอะมากเลยนะเราได้ยามา5ขวดแล้วตอนนี้นะคะเก๋มากๆเลยอะโอเคสูตรถัดไปคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปหานี่ก่อนดีกว่าสูตรถัดไปโว้อันนี้เป็นสูตรเท้ากระต่ายเนื้อน่อง3แล้วก็ cape vine flower โอเคเท้ากระต่ายเนื้อน่อง3อย่างนั้นหรอ1 2 3แล้วก็เท้ากระต่ายอันนี้อึ๊บมาเลยค่ะ ว้าวโคตรฟาร์มอ่ะเธอโคตรฟาร์มอ่ะโคตรฟาร์มลูกกวาดเอางี้ดีกว่าผ่านมาแค่10วันได้มาแล้ว20ลูกนะเธอลูกกวาดเนี่ยอ่ะเธอเดี๋ยวเราเอา บ้านฮาโลวีนนี้ไปด้วยแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปบ้านฮาโลวีนก่อนบ้านฮาโลวีนนะคะเราจะเอาไปจุดไฟเนาะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะได้ลูกกวาดด้วยเราเป็นคลาสนักล่าลูกกวาดนะคะกลางคืนเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปทำยาใครอยู่บ้านทำยาได้แต่ว่ากลางคืนเนี่ยเราควรที่จะไปเคาะบ้านค่ะมันคือเรื่องที่จำเป็นมากแต่นี่ไม่รู้ว่าเคาะไปยังอ่ะอ๋อมันคือเคาะไปแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรเอาวางไว้ก่อนขอกินแล้วกันอึ๊บทำไมมันว้าย ไปค่ะหิวนิดหน่อยแต่บ่อยนิดนึงไม่เป็นไรหรอกเธอถือว่าเป็นเรื่องปกตินะวางก่อนชึบ เฮ้ยวัตถุดิบเรามันก็แอบเยอะเลยนะแต่ว่าเราต้องพยายามสร้างก่อนเราต้องสร้างฐานก่อนให้มันแบบมั่นคงปลอดภัยก่อนตอนนี้ฉันขอเนื้อสเต็กก่อนเลยอันดับแรกโอเคอันนี้เป็นเคฟไวน์เป็นดอกในถ้ำอ่ะใช้ดอกในถ้ำอันนึงแล้วก็ใช้เป็นเนื้อกระต่าย3เหรอ ได้แล้วนี่ไงมาเก็บกันด้วยเด้ออย่าลืมมาเก็บกันเด้อแต่ละอย่างคือฉ่ำมากปลาแมคเคอเรลโอเคได้เวลาตกปลาแล้วชึบมาเลยค่ะ เมื่อกี้ฉันรู้นะว่ามันแกล้งฉันอะเดี๋ยวฉันจะใช้อีขวดม่วงนี่แหละจัดการมัน ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอคะแล้วกูทำไม่ได้เนี่ยแล้วจะได้ยังโอ๊ยตกน้ำอีกกูจะยังไงล่ะเนี่ยแล้วจะวิ่งไปเคาะบ้านยังไงฮัลโหล กูเห็นค่ะ ไม่ต้องแอบหลังต้นไม้เนาะปากไว้ก่อนเถอะ จะทำยาจะปรุงยาที่เป็นพิษที่สุดให้แกกินแล้วก็ตุยไปเลยค่ะเรื่องจริง
กูแค้น
ทำมันแรงจัง นี่ไงได้แล้วโอเค มันไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะเป็นไงบ้างคะ
บายดีกรูจุกรู
อ๋อ
แต่ว่าผมอยากได้น้ำยาสีม่วงมากๆครับคุณมีให้ผมหรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะฉันยึดหมด
ทำหน่อยสิทำเป็นอะ
จะบ้าเหรอคิดว่าฉันจะได้ให้มันทำไมล่ะมันก็มาแกล้งฉันนะสิฉันรู้ทันจะตายคนอย่างมันจะมีเหรอเราต้องเอาเนื้อสเต็กกับเนื้อน่องหนึ่งใช่ป่ะเนื้อสเต็กกับเนื้อน่อง
อยากได้น้ำยาสีม่วงจังเลยขอน้ำยาสี
ฉันมีวิธีการแล้วในการแก้เผ็ดมันแล้วมันจะได้รู้ว่าของจริงมันเป็นยังไงฉันจับได้แล้วล่ะเมื่อกี้มันมาแกล้งฉันใช่ไหมเดี๋ยวเจอแน่ เดี๋ยวเจอฉันแน่เดี๋ยวเจอฉันแน่เดี๋ยวเจอฉันแน่มันเอาไปแกล้งคนใช่ไหมเอาไปแกล้งคนนักใช่ไหมเอาไปแกล้งใช่ไหมเอาไปแกล้งใช่ไหมได้เลยได้เลยถนัดเลยแหละเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ต้องใช้เนื้อน่อง3อันเลยไปหาเนื้อน่อง3อันก่อน มันได้เป็นสีเขียวว่ะ มันเป็นสีเขียวว่ะแกเดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อนไหนสีอะไรวะสีอะไรวะดูดิสีอะไรวะสีอะไรวะโอเค มาเอามาเอามานั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนาไปเอาลูกไปเอานี่กันนะไปเคาะประตูเพื่อนหน่อยดิ
เอาละ
เร็วเร็วเร็วด่วนเลยมีเทียนใช่ไหม
ตัวตึงตึงมันบั๊กเหรอ
ใช่มันบักละ
ตัวตึงตึงตัวเอ้ยผมไม่ได้ยิน
มันตามฉันอีกแล้วอ่ะ
หิวหิวหิว
อ๋อ
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรไปเดินกลับหลังอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมคุณไม่ช่วยผมอะครับ
เอ้ย
เนี่ย
มันอาจจะแบบว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ
อุบัติเหตุอะไรครับ
เผลอสงสัยจะเผลอทำขวดม่วงหลุดมือละมั้ง
อ้าวขอโทษมือ เดี๋ยวบอกว่าคุณไม่มีครับคุณโมนี่มา
เมื่อกี้ ฉันจะโยนสีเขียวอะไร อะไรคนดีมันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เว้ย
จ้าจ้า จ้าจ้าดีจ้า
โอ้โห คือถ้าใครเห็นอันนี้ก็สามารถช่วยกันทำได้นะ ขอเอาของตกแต่งที่เรามีมาทั้งหมดวางก่อนแล้วกันนะเฮ้ยมันมีอันเนี้ยเธอมันจะมีอันนี้ที่มันเป็นอันใหญ่ๆอ่ะนี่เอาอยู่ไหนวะนี่เก๋ปะว้าวอุบาทมากเธอลอยอยู่ที่พื้นอันนึงเวอร์นาไปอะไรเป็นอะไรกับเบ็ดตกปลามากปะวะเธอไปอี moonflower ไปไหนหมดอี moonflower หมดแล้วเหรอ moonflower หมดแล้วเธอเราไปหา moonflower แป๊บนึงตอนนี้คือเป็นห่วง moonflower ค่ะว่าจะไม่ได้มานี่ กลางคืนแล้วว่าเราไปเปิดกล่องไหมเราไปเปิดตู้เปิดเตียงเปิดอะไรไหมอาจจะต้องรอพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยลัทธิมันมาเนาะ ไม่ได้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้าฉันล่อเองฉันล่อตรงนี้มาสิยะอยากจะมาก็มาสิยะ พวกนี้ลายไปปะลายไปลายไปไหมลายไปไหมลายไปไหมลาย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 หมุนวนหมุนวนหมุนวนไปไหมหมุนวนไปไหมเดี๋ยวค่อยไปพรุ่งนี้ทีเดียวดีกว่าจะได้เปิดแบบทีเดียวปึ้ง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 ไปเลย ใครมันยังไม่ตายวะเนี่ยโอ้ my goodness เลยอะเธอแล้วอีลูกกระตามไปไหนแล้ววะมันหายไปไหนแล้วนี่หมดแล้วเหรออีลูกกระตายังหายเวอร์เดี๋ยวต้องไปฟาร์มของอ๋อฉันก็ว่าอยู่ว่าอยู่ไหนอ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เองดีแล้วสวยงามมากพี่แบร์รถมากเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่แบร์แผนก support มากพี่แบร์เขามีความน่ารักนิดนึงตรงนี้แหละส่วนน้าตุ๋ยมีแต่ความน่าเกลียดค่ะอุ้ย
เอ้าคืออะไรเหรอคืออะไรเหรอคืออะไรเหรอผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
ลืมปิด
เอ้าผมไม่อยู่ตรงนี้คุณคงจะนินทาผมใช่ไหม
ไมค์ ลืมปิดไมค์จ้าแกรู้ยังว่าแกเปิดกล่องครบเรื่องเนี่ยเป็นการ์ด
ใช่ไหมครับ อ่า
gamble เนี่ยเดินไปเดินมาถือ
เปิดกล่องครบแล้วครับ
มั่ว
อ่าอ่าอ่าเขียนเขียน
ไม่เชื่อหรอกอ่ะเปิด M ขึ้นมาดิเปิด M ขึ้นมาให้เด็กๆดูครบหรือยัง
นี่ครับหมดแล้ว
ไม่เชื่อ เมื่อกี้เหมือนโดนน้ำอะไรแฉะๆไม่รู้
<laughs> ไม่มีหรอกครับผม
คุณอย่ามาตึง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 ที่มันมากแล้วได้ปะโอ๊ย ช่วยด้วย มันสลับทิศทางกันเดิน อีโอ๊ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
อีกคนที่ใส่ไม่ดีฉันจะจับตอนล้าต้องผ่าแกแน่จับเอาไว้เลย
ผมมีอยู่10 อันครับคุณจะทำอะไรผมได้คุณมีอยู่นิดนึงอ่ะนิดเดียวอ่ะ
ฟังนะมึงเอาออกมาด้วยนะมึงเอาไปตั้งโชว์ด้วยมีเล่นเยอะไม่งั้นขึ้นโอ้โห อ้ออีแกไม่รู้อะไรซะแล้ว
เอ้ามีแต่ยาดีละสิ ไม่มียาที่มันไม่ดีอะสิ
ฉันเป็นแม่มดสายขาวไม่ได้เป็นพ่อมดชั่วร้ายอย่างแกไงล่ะ อี คิดว่าฉันจะสิ้นลายไม้ตอกได้ยังไงยะ <laughs> ขโมยของ <laughs> ไปแล้วดีกว่า โอเคเรามีลัทธิตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยสร้าง teleport ไปก็ได้ขี้เกียจไปว่ะอุ้ยอะไรอ่ะ thank you teacher เธอหรือว่าจะ เรามีอันนี้อีกไหมวะ pumpkin pie ไว้ก่อน อ๋ออะไรอ่ะ
เออทำขวดแตกเจ้าขวดใส่ฉัน
ไม่สนใจติดเล่นติดเล่นเกินไปติดเล่นเกินไปไม่สนใจไม่สนใจเดินหนีเลยดีกว่า turn into the frog ฉันกลายเป็นกบไปแล้วตอนนี้เราจะช่วยเพื่อนได้ยังไง
She was a
อะไรวะ มันอยู่แถวไหนวะแถวนี้แหละแล้วโซน teleport อีกโซนข้ามเวลาอีกมาจัดการพวกมันก่อนเดินเนี่ยแก เธอเอาจริงนะเราต้องหาฐานเพิ่มนะไม่งั้นเราตายแน่เลยเนาะเราทำคอนเทนต์ตอนสุดท้ายไม่ได้แต่อยากรู้ว่าถ้าเราแบบว่าไปเปิดกล่องแล้วมันจะได้เท้ากระต่ายบ้างไหมอะเราต้องไปไกลๆอะที่เรายังไม่ได้ไปอะ ตรงนั้นบอกเลยว่าจะมีแบบของเยอะมากอาจจะมีพวกกับดักหรือเปล่าที่เราบอกว่าสามารถเก็บกับมันเข้าตัวได้หรือว่าอาจจะเป็นถ่านหินที่สำคัญมากคือถ่านหินบอกเลยหุ้ยแก รองเท้ากบโคตรดีอะดูดิเฮ้ยรองเท้ากบมันโหดไปไหมอะเฮ้ยไฟฉายโอเคได้ละ ว้ายมันยังไม่ตายดิอ้าวโอ้ยยังไม่ตายดูว่ามันตายแรงตรงนี้แหละเราเปิดไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาเปิดพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเปิดบ้านพรุ่งนี้นะคะโอ้โห พ่อมาแล้วว้ายขอโทษหุ้ยหมีแรงมากหมีแรงมากหมีมาเต็มเลยโอ้ my god โอ้โหฉันไม่อยากจะคิดถึงสภาพน้องๆเด็กๆที่แบบเล่นน้องแบบนี้คือตุยกันยากมากตุยกันง่ายมากเลยนะฉันเจอต้น Cape Vine Flower แต่ว่าฉันเก็บไม่ได้เพราะว่าฉันกำลังโดนกวางไล่ค่ะไม่ใช่กวางสิแกะเป็นแพะผสมกับแกะนะคะเรียกว่าแกะนะเธอ ฉันโดนแกะไล่เวอร์อะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งมาไล่ตอนนี้ได้ไหมเฮ้ยเอาดีๆนะ เราก็ฉ่ำอยู่นะเนี่ย บ้าไปเรื่อยนะไปภารกิจของเราวันนี้เราต้องได้คัดแม่มดเธอตามกันมาเร็วๆฉันจะวิ่งไปเปิดฉันจะวิ่งเปิดบ้านกันไป ไปเปิด โบ๊ะ ไปต่อ ไป โอเคบลูเบอรี่หยดน้ำปลา มาบลูเบอรี่มา สวัสดีค่ะทุกคนก็อันนี้เป็น ฐานร้านเวทมนต์ของเรานะคะอันนี้เป็นคอนเซปต์ร้านเวทมนต์คือด้วยความที่ว่า patch เนี้ยมันเป็นpotion making นะดังนั้นเราก็เลยบอกว่าโอเคล้อคอนเซปต์มาทำร้านเวทมนต์กันดีกว่านะคะร้านของเรานะคะพื้นที่กว่า 18,900 เอเคอร์ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในสถานที่ที่เรียกได้ว่ามีของทุกอย่างที่คนที่ชอบหรือว่าคลั่งไคล้เวทมนต์เนี่ยต้องการเลยนั่นเองค่ะอันนี้จะเป็นภาพรวมของร้านเราเบื้องต้นเลยนะคะ นี่ ไปดูข้างหน้ากันดีกว่า ถ้าเริ่มจากโซนข้างแรกเลยนะนี่โซนแรกเลย ทางเข้าของเรานะคะ ถ้าเราเข้ามานะ มาเลยค่ะ เราก็จะเจอนี่เป็นเคาน์เตอร์ของเราตรงนี้ค่ะ คือเราก็จะมาปรึกษาว่า โอเค ฉันอยากจะซื้อไม้กายสิทธิ์ฉันอยากจะซื้อ potion ที่เพิ่มเสน่ห์ ฉันอยากจะซื้อ potion ที่ทำให้คนหลงรักอะไรอย่างนี้ ก็คือตรงนี้ได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บเราเดินเข้ามานะคะ นี่ก็จะเจอ ที่เลือก potion ค่ะ ด้านซ้ายและขวานะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนแรกนี่เลยนะคะ ส่วนโซนตรงนี้เนี่ยจะเป็น potion ราคาถูกค่ะ จะเป็น potion ที่ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกเลยนะคะ ใครอยากได้ potion ที่เอาไว้ใช้ buff ตัวเองเวลาต่อสู้ก็เลือกสีเขียวได้เลย ใครอยากได้ buff ที่เอาไว้แกล้งเพื่อนหรือว่าเอาไว้ทำร้ายศัตรูก็สีม่วงนี่เลยค่ะ แนะนำเลย เข้ามาข้างในนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ เป็นการเผื่อใครอยากซื้อกระสุนนะคะ ทางของเราเนี่ย ทางร้านของเราเนี่ยก็มี ที่ซื้อกระสุนด้วยนะคะ เป็นกระสุนอาบด้วยอาคมคุณไสยค่ะ เป็นกระสุนเวทมนต์เหมือนกันค่ะ เราเดินมานะคะ ก็อุ๊ยมีคนซ่อน เก็บก่อนเก็บก่อน อันนี้นะคะ เราเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เรียกได้ว่าเริ่มเข้ามาข้างในแล้วเนาะ ก็นี่เลยเป็นเครื่องข้ามสภาพอากาศนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องข้ามเวลานะคะ ก็ใครอยากจะให้สภาพอากาศบ้านของเราเปลี่ยนเนี่ยก็มากดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีค่าบริการอยู่ที่ 100,000 รูปีนั่นเองค่ะ แล้วก็ทางนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องข้ามเวลานะคะ ใครรู้สึกว่าเวลาชีวิตของตัวเองมันน่าเบื่อเกินไปเนี่ย ลองข้ามเวลาดูได้นะคะ โอเค มาตรงนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่ผลิตน้ำมันนะ แล้วข้ามมาโซนนี้กันบ้าง นี่เลยค่ะ จะเป็น โซนรับ quest ของสภาเวทมนต์นะคะ ใครที่แบบว่าต้องการมาทำภารกิจหรือ quest ต่างๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยคือที่สุดของคุณค่ะ ถัดมาเลยนะคะ เดินต่อมานะคะ เราตกแต่งข้างในเนี่ยด้วย พืชพันธุ์นานาชาตินะคะ นี่ให้เห็นถึงความแบบว่าหลากหลายแล้วก็ออกไปทางแบบจะเป็นแนวไหนดีอ่ะ เหมือนแบบเป็นแนวแบบแก่ๆแฟนตาซีนิดนึงอะไรเงี้ยบอกไม่ถูกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่บริการแปลงโฉมค่ะ บางคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหน้าชายแท้เกินไปนะ เราเข้ามาในนี้ปุ๊บ เราเปลี่ยนไปเลยค่ะ She was a fairy เป็น fairy ไปเลยก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเดินมานะคะ นี่คือโซนแคมป์ไฟค่ะ โซนนี้บอกเลยนะ ห้ามดับเด็ดขาดถ้าดับแล้วก็มาเลยค่ะเจ้าปีศาจกวางทางนี้จ้า ถัดมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ทำอาหารแบบ auto นะคะ ใครจะมากินก็นี่เลยค่ะ หยิบได้เลยนะคะ ก็ถ้าหยิบอะไรไปแล้วเนี่ย อย่าลืมเอาไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์ด้วยนะ โอเค ทางนี้ค่ะ ถัดมานะว้าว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 ตรงนี้คือโซนที่แบบว่าไฮไลท์ของฐานเราในวันนี้เลย คือเป็นโซนผลิตยา potion นั่นเองค่ะ ด้านซ้ายนะคะจะเป็นยา potion ที่ถูกผลิตออกมาแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ตรงส่วนนี้เลยนะคะ เราสามารถเดินเลือกช็อปได้เลย นี่เลยนะคะ อันนี้ยาเลยเนี่ย ยาลดแก่ ยาเพิ่มขนาด ยาลดอายุเซลล์ ยา กระตุ้นความจำยาอะไรแค่นี้ยาย่าอุรัสยาก็มีเธอมีหมดฉันบอกเลยว่ามีหมดเลยนะไม่ต้องห่วงเลยฐานของเราคือครบจริงๆแล้วก็นี่อะไรเป็นโต๊ะที่เอามานั่งเมามอยแกฉันเอาตีนพาดโต๊ะฉันเอาตีนพาดโต๊ะเวอร์อ่ะโอเคมาโซนตรงนี้คือโซนที่แบบว่าไฮไลท์ของเราเลยนะคะนี่จะเป็นโซน potion making นั่นเองนะคะก็จะมี พ่อมดใส่เวทควบคุมการผลิตอยู่นั่นเองค่ะ ขอเป็นแกงขี้เหล็กหนึ่งจ้าแม่ขอรสชาติแซ่บๆนะอู้ period ได้มาแล้วแกงขี้เหล็กพอเราซื้อของมาแล้วเนี่ยเราต้องเอาไปจ่ายด้วยนะเธออันนี้ก็จะเป็นโซนเก็บนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นโซนเก็บวัตถุดิบของเรานะโซนเก็บวัตถุดิบในการนำมาทำเป็น potion ของเรานะคะก็จะมีเป็นกลีบ starweed นะคะเป็น ดอกหยาดน้ำค้างแล้วก็เป็น cape wildflower ตรงนี้เลยแล้วก็จะเป็นเจ้า moonflower ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำอมฤตของเราซึ่งเป็นสูตรเด็ดเฉพาะร้านของเราเท่านั้นค่ะตรงนี้บอกเลยนะจริงๆฉันปัสสาวะไปแล้วแหละพูดตรงๆอันนี้ก็จะเป็นโซนที่เก็บของแบบว่าเอามาใช้ในการเก็บของเอามาใช้ในการแบบว่าทำ potion ของเราค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ที่ปลูก mandrake นะเราก็จะปลูก mandrake ตรงนี้เป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ mandrake ค่ะเป็นไง น่ารักอะเอางี้ฉันแต่งบ้านน่ารักคือด้อมฉันเนี่ยเก่งทุกคนเลยนะทั้งพี่แบร์ทั้งพี่มะน้าตุ๋ยนะคะฉ่ำจริงก็คือจบแล้วล่ะค่ะวันนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่นในคำๆต่อดีกว่า ขอลูกค้าคนหนึ่งเร็วขอลูกค้าคนหนึ่งสวัสดีค่ะคุณวันนี้จะมารับบริการอะไรดีคะ
อ๋อวันนี้ผมจะมาดู potion นะครับได้ข่าวว่าที่นี่เก่งเรื่องการปรุงยาใช่ไหมครับ
มาถูกทางแล้วนะคะร้านของเรานะคะมีประวัติความเป็นมามากกว่า100,000 ปีบอกเลยค่ะว่าอยากได้อะไรเจ๊จัดให้ค่ะตามมาเลยค่ะว่าแต่ว่ามีตังค์หรือเปล่า
ก็พอมีอยู่บ้างครับ
มาถูกร้านจริงๆมาเลยค่ะเชิญเข้ามาได้เลยนะคะระวังหมีกัดนะคะเงี้ยว just kidding ล้อเล่นนะโอเคโซนนี้เป็นโซนลดราคานะคะถ้าลูกค้าสนใจอะไรไหมคะจะมีเป็นยาเพิ่มขนาดนะคะยาลดขนาดยากินเพื่ออะไรคะนี่อันนี้คืออะไรอยากได้อะไรพิเศษคะบอกได้เลยค่ะ
จริงๆผมค่อนข้างสนใจยาลดขนาดนะครับ
<laughs> สมองอะเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคยาลดขนาดใช่ไหมคะโอเคงั้นจริงๆทางเนี้ยมันจะเป็นคุณภาพเป็นเกรดอีกเกรดหนึ่งอะค่ะคุณสนใจคุณภาพดีขึ้นไหมล่ะเดี๋ยวเจ้พาไป
แนะนำได้เลยครับ
จะเป็นอันนี้เลยนะคะอันนี้เนี่ยคือแนะนำนะคะให้ใช้แค่หยดเดียวพอแค่หยดเดียวอะก็หนอนชาเขียวชีเมโจไดได้แล้วค่ะแล้วก็จะมี
อันนี้เป็นตัวทดลองใช้เหรอครับหรือว่าเป็นตัว
อ๋อเปล่านะคะเปล่าเลยค่ะเป็นตัวจริงขนาดจริงแน่นอนค่ะทางเราไม่มีมาใช้บริการเป็นครีมกวนอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ
ตัวสำเร็จแล้ว อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
อันนี้เก็บเข้ากระเป๋าได้เลยนะเดี๋ยวเราไปจ่ายข้างหน้ากัน โอ้ยทุกคนค่ะร้านเวทมนต์ของยัย2นี้นะคะบอกเลยว่าปั่นที่สุดในประวัติศาสตร์ของป่า 99 แล้วค่ะจากที่จะตั้งใจขายดีๆนะคะสรุปก็คือมีกระทรวงเวทมนต์มาตรวจสอบเราซะได้สินี่โถเอ้ยเกือบไปแล้วเชียวถ้าใครชอบแนวนี้นะคะอย่าลืมนะคะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปของยัย2เอาไว้ด้วยนะคะยัย2ขอไปทำยาเพิ่มก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย